ใครตีตารางเสร็จแล้วนะคะไปสอบถามข้อมูลเพื่อนได้เลยค่ะ ใครเสร็จคนแรกขอหน้าห้องด้วย อาทิตย์นี้นะคะเรายังให้ทำใส่สมุด อาทิตย์หน้า จะทำใส่คอมพิวเตอร์เลยนะคะ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Word นั่นเอง น้ำหนักเท่าไหร่เพื่อนถามน้ำหนักเท่าไหร่ ถามเพื่อนดีๆสิลูก ถามทีจะกินหัวเพื่อนเลย ไหนเมื่อกี้ได้ยินใครหนัก15มีไหมใครหนัก15อ๋อ35ตกใจหนัก15นึกว่าอยู่อนุบาล1 เอาแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้ตะโกนเริ่มไม่ได้ผลตอนนี้เริ่มลุกได้ค่ะลุกไปเลย ปลายทางก็เช่นกันนะคะ ถามข้อมูลเพื่อนเลยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะได้พิมพ์งานอันนี้ใส่ในคอมพิวเตอร์ ภาษาพ่อขุนไม่เอาลูก ใครได้ครบแล้ว ไหนขอหนึ่งคนค่ะ ปลายทางก็ต้องมีข้อมูลนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านักเรียนจะได้มีงานมาทำน้ำหนักมีหน่วยเป็น กิโลกรัม ส่วนสูงมีหน่วยเป็น เมตร หรือ เซนติเมตร หรือมิลลิเมตร เป็น เซนติเมตร นะคะ ตอนนี้ได้แล้ว มาดูของเพื่อนค่ะ อันนี้ของใครเอ่ยที่ครูเอามา ปิ วีรวัฒน์นะคะของวีรวัฒน์ เขาใช้ชื่อเล่นไม่เป็นไรค่ะ อ๋อขอภาพ ที่พี่ช่างกล้องด้วยค่ะ ขอภาพที่พี่ช่างกล้องมาแล้วค่ะเห็นไหมคะเขาทำเป็นชื่อเพื่อน น้ำหนักส่วนสูงถูกต้องเลยคนที่หนึ่งแมน25 กิโลกรัม ส่วนสูง134เซนติเมตรต่อไปก็เป็นแชมป์น้ำหนัก49ส่วนสูง147นะคะเหมือนกันหมดทุกคนที่เหมือนกันตรงนี้คืออะไร เอาดูด้วยค่ะดูตัวอย่างตรงนี้ตรงหน่วยกิโลกรัมนักเรียนไม่จำเป็นต้องมาใส่ทุกช่อง นักเรียนใส่ด้านบนเลยค่ะวงเล็บไว้ตรงนี้ว่ากิโลกรัมส่วนสูงนักเรียนก็ใส่ไว้ตรงนี้เลยค่ะว่ามีหน่วยเป็นเซนติเมตรนักเรียนจะได้ไม่ต้องมาใส่ ทั้ง5ช่อง นะคะไหนมีใครทำถูกๆแล้วบ้าง นะคะคนต่อไปนี่เลยค่ะขอ ต่อเลยนะคะ มาทางนี้ นะคะ เห็นไหมคะต่างกันคือน้ำหนักบอกไปเลยว่ามีหน่วยเป็นกิโลกรัมด้านนี้เห็นไหมคะเขาก็มีชื่อเพื่อนแล้วก็มีน้ำหนักของแต่ละคนมีส่วนสูงของแต่ละคนโดยส่วนสูงก็มีหน่วยเป็นซมจุดนั่นก็คือเซนติเมตรนั่นเองนะคะ มีใครยังไม่ได้อีกมีไหม นะคะทุกคนได้แล้วนะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอเนื้อหาที่สไลด์เหมือนเดิม นะคะ ใครยังไม่สำเร็จอีก เร่งมือนิดนึงค่ะ แล้วเวลาบอกน้ำหนักเพื่อน บอกให้เหมือนกันนะลูก ไม่ใช่บอกคนแรกไป30พออีกคนมาถาม เหลือ28พอมาถามอีกเป็น34อะไรแบบนี้นะคะบอกให้เหมือนกันด้วย ครบ5คนยัง ครบไม่ครบ มาดูค่ะ ไหมคะ ถ้าเราทำ5คน นะคะก็จะมีชื่อนามสกุล มีน้ำหนักมีส่วนสูง A สมมุตินะคะหนักเท่าไหร่ แบบนี้ ตอนนี้อยู่ในความสงบ 1 2 3 4 5 6 10พอดีเลยสงบยัง สงบแล้วนะคะคราวหน้าเราจะมาสร้างงานในรูปแบบตารางแบบนี้นะคะขอสไลด์ค่ะ ขอที่สไลด์ค่ะ นะคะเราจะมาสร้างงานในรูปแบบนี้นะคะคืออันนี้ครูสมมุติให้ดูนะคะชื่อเพื่อนที่เธอไปถามมาจะมีกี่แถวกี่คอลัมน์ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเพื่อนแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอใช้ในแนวนอนหรือแนวตั้งอันนี้ครูนำเสนอในรูปแบบที่ว่าชื่ออยู่ด้านนี้ นะคะน้ำหนักส่วนสูงคือถ้าเกิดเธอมาใช้ในแนวนี้ มันจะลำบากตรงที่ถ้าเกิดมีชื่อเพื่อนเพิ่มมากขึ้น นะคะในสัปดาห์หน้าหวังว่า จะสามารถสร้างงานใน คอมพิวเตอร์ได้นะคะชื่อเพื่อนมีครบไหม5 คน ครบใครยังไม่ครบ สุดหล่อสุดหล่อครบยัง ครบยังครับ ไม่ครบ แล้วสุดหล่อก็เล่นตลอดเลย เดี๋ยวจะให้มายืนคู่กัน นะ ครบไหม เพื่อนเขาไม่คุยด้วยยังจะไปเรียกเพื่อนเขาคุย สรุปแล้วครั้งหน้านักเรียนต้องมีให้ครบวันนี้ใครยังไม่ครบไม่ต้องส่งสมุดนะคะไปตามล่าไปสัมภาษณ์เพื่อนมาให้ครบเข้าใจไหมคะ ปลายทางด้วยนะคะตามมาให้ครบเพราะในสัปดาห์หน้าเราจะไม่มาวุ่นวายแบบนี้แล้วเราจะต้องพิมพ์งานของตัวเองลงไปได้นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่ทีในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ